โอเค
ยังไม่จบครับ อันนี้เป็นล็อต2นะครับล็อต2เรามีอะไรบ้างครับ สีอ่อนนี่อันนี้คือsanctification นะครับ เป็นเบียร์ ที่ ใช้ Brettanomyces หรือว่ายีสต์แบบหนึ่งที่เอาไว้ทำที่ Orval เขาใช้ในตอนสุดท้ายนะครับ แต่อันนี้ใช้ตลอดทางเลยคือ100%เลยคือไม่ได้ใช้ยีสต์ธรรมดาเลยใช้แต่อันนี้นะครับ กลิ่นนี่ เหมือนคล้ายๆ Orval นะครับ แล้วก็แต่จะออกใสกว่า light กว่า แล้วก็ รสชาติจะมีเปรี้ยวนิดหน่อยครับ แต่ไม่เปรี้ยวมากเท่า Temptation Temptation จะออกเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเกินไปหน่อยหนึ่งอันนี้ รสชาติจะเปรี้ยวกำลังดี แล้วก็ กลิ่นแบบว่า กำลังสวยเลยครับ คือกลิ่น มีกลิ่นฟางนิดๆนะครับ ก็กำลังดีเป็นอีก อันนี้ก็10แต้มครับ10แต้ม10แต้มไปก่อน แต่ ตัวนี้สิครับ เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วนะครับ ชื่อ Supplication นะครับ เป็น เบียร์ที่ ใส่ในถังที่ใช้ในการทำไวน์ Pinot Noir นะครับ ก็ กลิ่น เปรี้ยวๆนิดหน่อยครับ เป็นกลิ่นมีกลิ่นพวกแบบเชอร์รี่องุ่นอะไรเงี้ยออกมาเยอะมากนะครับ คือกลิ่นคล้ายๆไวน์ Pinot Noir ละ เพราะมันใช้ถัง Pinot Noir นั่นเอง รสชาตินี่ พูดได้คำเดียวครับว่ามันลงตัวมากอันนี้ คือมี10แต้มให้นี่ไม่พอนะครับคือยังลองเบียร์ไม่หมดร้านนี้ แต่ว่าเบียร์ตัวนี้คือผมว่าดีสุดเท่าที่ลองมาแล้วนะครับ ก็คือรสชาติ เปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ คล้ายๆกินไวน์หน่อยๆแล้วก็แบบตอนโทนกลางเนี่ยมันจะออกเป็นเบียร์เบียร์หน่อย นะครับ แล้วสุดท้ายตอนจบมันก็กลับมาเปรี้ยวอีกรอบ คือจะคล้ายๆกับกิน ไวน์หน่อยๆนะครับ กลิ่นก็เรียกว่ากำลังดีเปรี้ยวแบบเปรี้ยวไม่มากจนเกินไปนะครับ ก็เป็น sour beer อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามีใคร เดินทางมาถึง <laughs> แถวนี้ก็ควรจะลองครับ อันนี้สุดยอดแล้วครับ แค่นี้แหละครับ